ข้างบนเป็นห้องเวิร์กช็อปของเรานะครับกำลัง ทำหนังสือการ์ตูนกันอยู่ใช่ไหมฮะยังไม่เสร็จใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมนะครับ มาแล้ว ยินดีต้อนรับ Nicole Theriault ด้วยครับ พี่นิโคจะมา เยี่ยมเยือนน้องๆนะฮะแล้วก็ตะกี้ก็เล่านิทานให้ฟังกันไปแล้วนะฮะตอนนี้กำลังเวิร์กช็อปกันอยู่ในส่วนของการทำหนังสือการ์ตูนใช่ไหมฮะ การวาดรูปนะครับพี่นิโคลองวาดสักหน่อยไหม อัตมือหน่อยเร็ว จะวาดตัวอะไรดีฮะ กลมๆนะฮะ กาฟิลแน่ๆเลยอ่ะ อย่ามาพึ่งขัดขวางจินตนาการของเธอนะจ๊ะ อันนี้คิดไม่ออกใช่ไหมพอบอยพูดถึงคิดออกใช่ไหม อ๋อวัดแมวเป็นลิงนี่ด้วยนะฮะ อ๋อแมว อ๋อตอนเด็กๆนะฮะนานหรือยังครับผมพี่ครับอ๋อไม่นานในนี้นี่เองนะฮะกาฟิลเป็นตัวโปรดของพี่นิโคลนะฮะ ครับวัยไหนครับ มีฮะมีฮะอ๋ออุ้ยห่างอย่างนี้เหรอ คิดว่า จากเลสคอมิกใช่ไหมฮะ พอจะไหวไหมฮะอย่างพี่นิกกี้เนี่ยนะฮะ อัตมุนไหนแล้ว ขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะฮะขอบคุณพี่นิกกี้ด้วยครับเชิญทางด้านห้องนู้นนะฮะมี2ห้องครับพี่ครับไม่ต้องกลัวนะฮะ ว่าจะไม่ได้ไปครบทุกห้อง มาแล้วตรงนี้กับ Nicole Theriault ด้วยครับ พี่ตั้มไปถึงไหนแล้วครับผม
พี่กำลังสอนห้องนี้เกี่ยวกับตัวการ์ตูนต่างๆว่าทำไมถึงฮิตทำไมถึงได้รับความนิยม
ครับผมนะฮะ
ครับพี่นิโคอ่านโดเรมอนไหมครับ นะพี่นิโคชอบโดเรมอนไหมครับ อยากได้นี่มีกระเป๋าโดเรมอนด้วยนะครับ
นะฮะ
ครับครับ
เดี๋ยวพี่นิโคจะมาวาดรูปให้ดูกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังวาดอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะได้เห็น
นะ พี่นิโคงงเลย
โดเรมอนในเวอร์ชันของ Nicole Theriault ดีกว่าเป็นการหักมุกมันยิ้มมากที่ผมทำได้ยังไงเนี่ย
นั่น เอาแล้ว
อ๋อ เราจะได้ดูนี่คือแมวในรูปแบบของโดเรมอนนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ดูแมวในรูปแบบของ Nicole Theriault นะฮะซึ่งเป็นตัวการ์ตูนที่เธอใฝ่ฝันมากๆว่าเธอจะได้แบบสัมผัสใกล้ชิด
เย้
ดูจากลายเส้นแล้วเป็นไงบ้างครับน้ำหนักมืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ดูแล้วโอ้โห นะผมจะวิจารณ์พี่นิโคลงเหรอครับ
โอ้ตายแล้ว
สำหรับพี่นิโคว่าอะไรก็สวยครับพี่
สวยเหมือนหน้าใช่ไหมฮะ
<laughs> นะทุกคนได้เห็นแมวพี่นิโคแล้วนะครับ
ดูต่างกันไหมฮะดูคล้ายๆกันเนาะ
แมวกาฟิลนะครับ
ครับผม สมัยนะฮะต้องแบบว่าย้อนระลึกกันนิดนึงนะฮะเมื่อ2 ปีที่แล้วนี่เองใช่ไหมจ๊ะพี่ ครับผมนะฮะ อ๋อเมื่อ2 ปีที่แล้วนะฮะได้ข่าวว่าทิกเกอร์ก็2 ขวบแล้วนะฮะ ช่วยกันยิ้มนิดนึงแล้วกัน ดูดี ดูเซ็กซี่ naughty bitchy นะฮะ ตบมือพี่กับพี่นิโคหน่อยคร
ขอบคุณครั
บั
บ
อาจจะไม่ถนัดเรื่องวาดรูปแต่ถนัดเรื่องร้องเพลงนะฮะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ต้นด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมาดูใหม่นะฮะ
สวัสดีครับ ได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นิโคเลยครับ มาเยี่ยมกันนะฮะ
เขาเรียกแมวกาฟิลหนึ่งตัว
อ๋อยังมีห้องหนึ่งเหรอครับพี่
ขอปิดประตูแล้วกันนะครับ
ตบมือกับนิโค Theriault เลยครับ
ค่ะคุณยกรับพี่นิโคหน่อยค่ะ
เชิญด้านหน้าเลยครับพี่ครับห้องนี้เขาทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย อ๋อแอนิเมชันเหมือนกันใช่ไหม ห้องนี้เวิร์กช็อปอะไรกันอยู่ครับเนี่ย อ๋อนะฮะทำแอนิเมชันแล้วก็ผลิตการ์ตูนนะฮะ เราสามารถที่จะให้พี่นิโคได้ทำอะไรได้บ้างครับตอนนี้ ครับผมนะฮะ งั้นถามนิดนึงดีกว่าว่าแรงบันดาลใจของนิโค Theriault เกี่ยวกับตัวการ์ตูนเนี่ยคืออะไรครับผมเพราะเชื่อเหลือเกินว่าแต่ละคนก็จะมีไอดอลเป็นของตัวเองในส่วนของซูเปอร์ฮีโร่หรือไม่ก็ตัวการ์ตูนต่างๆนะฮะ ใช่ฮะไม่ใช่การฟิลนะฮะเอาซูเปอร์ฮีโร่หรือเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮัลโหลโอ้โห
ดังกว่าบอยอีกพี่
ร้องเพลงให้ฟังยังง่ายกว่านะเนี่ย
ฟังเพลงเหรอ
ไม่
งั้นบอยไปต่อเลย
แรงบันดาลใจพี่กี้อะคะ เนี่ยพี่เชียว แรงบันดาลใจพี่กี้แรงบันดาลใจน้องคืออะไรอะคะ
อ่ะถามนิดนึงใครตอบได้บ้างแรงบันดาลใจของแต่ละคนคืออะไรบ้างครับ
ใครนะ ฮะ อะไรนะ
เอาความชอบนะฮะ
เอาความชอบ อุ้ยตอบแบบว่ากว้างมากชอบอะไรอะคะ
ชอบผู้ชายเหรอฮะ ชอบอะไรฮะ
เอาก็ความรักก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างดีนะคะถ้าใครมีความรักนะคะแต่อย่ามีเร็วมากนะคะ
ครับผม ครับผมต้องอยู่ในกรอบนิดนึงเนาะเขาบอกว่ารักบางวัยเรียนหรือถึงเพลงบางอายุใช่ไหมฮะ
อยู่ในนิดนึงนิดนึง อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นวัยเรียนก็นั่นนิดนึงกันแล้วกันขอวัยเรียนทุกคนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะน้องๆหลายๆคนมาในวันนี้เนี่ยก็มีความชอบในเรื่องของการ์ตูนมีความชอบในเรื่องของแอนิเมชันแล้วก็มีจินตนาการที่ฝันไปถึงน้องๆที่ยังอยู่ม.
นี้บ้างครับผม
นี่อายุเท่าไหร่กันนะคะ18 12 13อ๋อคือตั้งแต่10อัพขึ้นไป15อ๋อก็อยู่ในวัยรุ่นเลยนะคะ
อันนี้ 15หน้าตา35มากเลยนะน้อง
โอ้ เธอจ๋า ก็ อย่างลูกพี่เนี่ยพี่เกอร์นะคะ3 ขวบเนี่ยเขายังไม่เคยดูแบทแมนแต่เขาชอบมากเลยอ่ะไม่รู้ทำไมดูแบบตัวที่ หุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบแล้วเราก็จะซื้อชุดแบทแมนมาใส่ วันนั้นเราไปที่ห้างเขาก็ซื้อจากตรงนั้นเลยแล้วเขาก็ใส่ตรงนั้นเลยแล้วเขาก็วิ่งรอบห้างในชุดแบทแมนตัวดำๆตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผมฮะ
ก็ไม่รู้ว่าทำไมว่าเด็กเดี๋ยวนี้ชอบซูเปอร์ฮีโร่มากนะคะ
ครับผม
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเป็นยอดมนุษย์สามารถทำทุกสิ่งได้และทำสิ่งที่ดีกี้ก็เลยอยากจะฝากตรงนี้ว่าเราดูซูเปอร์ฮีโร่แล้วเนี่ยเราอย่าไปกระโดดออก
ครับผม
ลงจากตึกอะไรอย่างนี้คิดว่าบินได้แต่เราจะทำดีช่วยเพื่อนมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผมฮะ
ก็ตอบ อย่างสวยงามนะคะให้เป็นคนดีแล้วก็ แล้วไงอีก
ครับผมนะฮะแค่เป็นคนดีเท่านั้นคุณก็เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ของตัวคุณเองได้แล้วนะครับ
ดีจบได้ดีมากขอบคุณมากเลย
อาจจะพูดอะไรแล้ว
ขอบคุณครับ
นี่ถามนิดนึง พี่เกอร์นี่ใส่ชุดแบทแมนใช่ไหมฮะบอยเนี่ยใส่ชุดพยาบาลนะ
ครับ ทำไมอ่ะ
อ๋อไม่ขำใช่ไหม
อย่าเลย
อ่ะตบมือให้กับพี่นิโคด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียนให้สนุกนะคะ ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม อ่ะ ครบเรียบร้อยเนาะโอเคนะฮะขอบคุณมากๆนะครับพี่นิกกี้ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะลงข้างล่างนะครับว่าเราจะมีดีเจฝีมือเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะมา ไม้แข็งมากันครับ
งั้นค่ะคุณโผล่มา อ๋อ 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 เฮ้ยเราไม่รู้นะว่าอ๋อมีน้องเยอะเลย3 ขวบรู้แต่ว่าน้องที่ โอเค
ฝากถึงน้องๆที่อยู่ในบริเวณงานด้วยนะครับว่า สักครู่หนึ่งนะฮะจะมีศิลปินเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ของรางวัลครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เป็นของรางวัลน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะน้องๆนะครับวิธีการง่ายมาก